แล้วก็ถวายขันครูหลวงพ่อ
ใครมีขาตั้งกล้องมั่งเนี่ย
มีสั่นได้ไงแม่แดง
បើ มันถวายขันครูมันโจลเต้
ไลฟ์สดตั้งแต่เช้า
เออ อนุโมทนา
ตั้งแต่ก่อนบ้านนู่น
ครูตมา ครั้งนะ
เขาบอกนาคนั่งสงบนิ่งมากออร่าจัดจัด หน้าเขาเขามีราศีนะคะทุกคน
รุ่นลังโยมเอ้ย
อนุโมทนาบุญน้องฟอร์ดด้วยนะคะ พี่แมว ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับความฝันนะคะ
บอนเนี่ยโยม มาถ้าบอนเนี่ยแค่เนี่ย
แห่พรุ่งนี้เหรอคะใช่เก้าโมงเช้าค่ะ
เป็นไร โมก็นองเพลงประกวดเพลงประกวดไปเจ๊ได้เป็นไรเดิมมันจะดาวเจิง
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอเค
ដាក់មកទី អើចេះហើយអើនេះ ចេះហើយ
ที่ได้ของขวัญ
ខាត់មកនេះ ទីដែរខាត់ មកទៅវា
ได้ของขวัญน่ะ
ทั้งนี้ไม่ผู้ให้เลย
ស្លឹក
เอ้ย
ខាត់ មក
สงสารเนาะ
เออสงสาร
ខាត់មកអា មេវិញនិយាយប្រទេសដូចទៅស្ដាប់ល្អក៏ដែរ
ขับขับมาให้ทั้งดีเด้อจะไม่จะพูด
พวกพวก <laughs> พวกนี้แม่
เออ ហើយ
แม่แดงเลย
พกพาวแบงค์ด้วย
ដាក់ត្រង់ ទី នេះក្នុងក្នុងទី
<laughs> โอเค
អូ ដូលលឺ គ្រូអូដូលហើយ
ได้เลย แม่แดงก็เลยสิบ่ได้เต้นบ่ได้เฮ็ดหยังกันย้อนไลฟ์สดนี่แหละ
លឺ គ្រូក៏ ដូលហើយ
<laughs> แม่แดงไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะทุกคนวันนี้
อ้าวตั้งไป
จะได้เป็นนางฟ้าค่ะ แม่แดงได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาดูที่เมียนาคิงของมวย
เข้าใจครับขอบคุณครับ
เอาคอกมา
วันนี้ไลฟ์สดด้วยนะคะ
เออในเต้อ้อยตันเมียนคุยใจได้ลึกเก้าอี้เมาก็นี่เมียนคุยเก้าอี้แบมุติเกิด
นี่ค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะ
วางแผนเราเรา
อนุโมทนาบุญกับนาคไปด้วยนะคะ ทุกคน อยากเห็นพ่อแม่น้อง
ขออนุญาต
ไปไหน
อ้อยแต่ทนขยับนิดแต่นะ
ไปไหนไม่รู้เนี่ยพ่อแม่
ทางโน้นขยับนิดหน่อยเนาะ
แม่นาไปไหน
สวย
อยากมาตี
ไม่อยู่แถวแถวนี้เห็นแกอยู่
อยากมาตี
ติดตามแล้วพรุ่งนี้จะได้ดูอีกขอบคุณค่ะ
อันนี้เลิกอันนี้คัดไม่ว่าที่ของ
โอ้ยขอบคุณคุณต้อยนะเกาะต้อยนะนะคะที่ส่งสร้อยคอมิตรภาพให้ขอบคุณค่ะ
เออดักมาคัดมาวิ่งเอาไปนะ
จะพูดแข่งกับพระเธอทำไมคะคุณแม่แดง
อ่ะได้
เอา
อ่าเออโอเค เลิกที่
มีการพูดอย่างนี้อีกว่าจะพูดแข่งกับพระทำไม
อันนี้เสมียนคุยกันเกิดตะบานตรอยตรอย
เอามาบอกกันได้อีกสันเนาะ
อันนั้นอันนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะถอยเดี๋ยวผม
ไม่อย่างนั้นไม่พูดนะคะ ทุกคน
เก้าอี้อันนี้เสมียนไว้เออตรอยตะบานดักตรอยจะถอยเก้าอี้นั้นถอยหน่อยเออ
บ่บ่ตอบ
เก้าอี้เก้าอี้ขยับไปด้านเหนือหน่อยนะขยับไปด้านเหนือหน่อย
บ่ให้พูดแข่งกับพระกับบ่บอกก็ได้ดอกแข็งแง่แง่แม่อยู่
เออต้องไป เออเนี่ยเมียนรู้รู้คนเดียว
ดีนะคะ
ใช่ใช่เขาบอกไม่ให้พูดแข่งกับพระ
มันโลเต้ มันลงหรอก
พิษอีก
สามโคก
แม่อย่าทิ้งคนดูนะเนี่ย มาว่าแม่พูดแข่งกับพระ เดี๋ยวแม่ลงไลฟ์แล้วเนี่ย
นั่งนิ่งมาก
เออน่าจะมวยเลย
เออนิ่ง
ไม่เอาเอียงได้บาเบป้าหานี่ไปไว้มันลื่นเต้
เหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าหากว่าของมันโดน
เอ้า เดี๋ยวแม่แดงลงไลฟ์นะเนี่ยบอกว่าแม่คุย
สิ่งของเบียด ตีไม่ดังนะลูก เนี่ยโดนอันนี้เบียดแล้วมันไม่ดังนะลูกเชื่อทำไม
ก็ไม่ให้แม่แดงตอบเดี๋ยวก็หาว่าแม่แดงไม่ตอบอีกอ่ะ
เชื่อพ่อเถอะลูก
ของน้องเบลนะคะ ต้องเอาเอาอะไรมัน
เออเอาไปลอยตุ๊บปองตุ๊บปองเจ็ด
อ่าแม่แดงไม่พูดแล้ว
พื้นมันไม่เรียบ
ដាក់ ទៅមក ខាងនោះ
ไม่ลงหลุมหรอกทุกคนเขาก็อยากดูเหมือนกัน พูดไปเลยจ้า
បើវា បៀត ក្នុង
เยอะเทศหมดเปรับได้เอา
ឈើ ត្រាឈើ ត្រីវៃទៅមិនលឺទេ
ขอบคุณค่ะ
โต๊ะ
น้ำมมหน้า
เอาพวกโยมก็คัดคัดโมขมุขวางเนอคัดคัดโมเบดจำจุยตัวใดเนี่ยตะเนชาตินอกกลาดเฮา
ยายไหน ยายยายไหน ยายยายเนืองบอก
ตรวจได้
ยายเนืองเขาเรียกแล้ว
ตมาอันโตสังฆเนี่ยเนอตมาเมโนจาเฮาพลึงจะเนอ
ฮะ <laughs> หนูมันยังไม่ยายเลยพี่
มันเมนจะเนอ
โนได้โนโนได้โนไม่ถือกล้องโนได้
อ่ายนายมอ้อยอภัยตมาพองเนอเพราะช่วงหลังมานี่อายุมาก
ยายนึกตัวเอง
อ่าแม่แม่หมดแล้ว
อาจจะหลงละลงหน้าลืมหลัง
อันนี้ยาย
อันนี้ยายอันนี้ยายเนี่ยยาย
ยังได้ ពីដើម ក៏ពី កន្លោះ វិញ
ยายลอย
ยายลอย
សងៃ ក៏កន្លោះ ដែលញ៉ា ដែលកន្លោះ ចិតសិប
ยายน้องฟอร์ดชื่อยายลอยนะคะ
พี่ยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวเหม็น
อันนี้แม่พูดแล้วไม่ต้องไปแคร์คำพูดคนอื่นนะคะ
ចិតសិប បី អំចូល ដល់ កំណត់ហើយ โยมតែកំណត់ក៏លា โยม ទៅស្រុក ដើម
ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ลงนะเขาบอก เอาลงหลุม ไม่เป็นไรค่ะทุกคนแม่แดงไม่ได้ซีเรียส อันนี้แม่เนื้อ
พี่ชอบมาหัวเราะ
เออมาประกิน ហើយមក ប្រគិន
มือกี้ก็ได้แต่
พี่ชอบ
ទូ
ไม่ไร
มาหัวเราะที่แดงบอกว่าพูดแข่งกับป้าสำเนียง
ល្អ មក លើក ទូល្អ មក
อ้าว ก็อยากฟังเนาะ
นี่เราอยู่
ដាក់ត្រួយបែទៅក្នុង
อันนี้แม่เนืองแม่เนื้อแม่เนื้อ
ទូ មក
แม่เนื้อจ้ะเนื้อแม่
แม่เนื้อแม่เนื้อจ้ะ อันนี้แม่สำเลียงค่ะรอจะนับหนู
ទៅ
มีแต่พูดมาก็มีแต่ละออละออ
អ លើ ទេ
ก็ผู้ใหญ่
เอาเอา
อันนี้ผู้ใหญ่
เนี่ยฮาว
จ้า
อันนี้อันนี้อันนี้สนมบ่คาถ้าว่าหล่อก็ว่าอะไรนะ
นะสมบัติ
สเบิร์มอ๋อสเบิร์มนี่หล่อบ่
ลาบ
เออหนูอยากรู้
นี่เก็บหมดแล้วนะคะ
พ่อสำเริง
สเดสเบิร์มหล่อ
ทั้งหมด โอ้ย
พ่อสำเริงพ่อของนางอา
ขอโทษนะจัดหมดแล้วค่ะเนี่ย
นี่แหละจะถูกใจทุกคนไม่ได้ไม่เป็นไร
ทั้งหมดเลย
เอาถูกเจนโดย
ค่ะทุกคน
อันนี้ก็พูดเขมรได้ก็มาจาก
มันเฮ้ยอ่ะ
เอ้า
สุรินทร์
ได้หมดตัวหนูน่ะ
พี่เบลลี่ไม่อยู่นะคะ
กลับแล้ว
โอ้ได้ได้ได้โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้ค่ะพระยังไม่เทศ
จ่องจ่อง แม่ แต่มือคาราบาวเนาะคือมามือดนตรี
เอาแบตสิเบิดแล้วแดง
อืม
เหลือสิบหกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
เด็กดินเด็กดินก็เด็กดินก็โยคาราบาว
สวัสดีครับพี่สี พี่สีขอประวานหนึ่งตัว
คาราบาว
เออใช่ อยากได้รางวัลอ่ะ
โอ้น้องแดงได้เยอะแล้ว
พูดไปเลยค่ะโอ้ไม่เป็นไร
สำคัญเลย ไม่มีใครให้เลยสงสารจัง
<laughs> โอ้ย
ไอก็ไอ
โอ้ยจอยเลยนะเนี่ยจอยพูดเลยค่ะแม่แดง
แบตก็จะหมดละ
คนไม่ฟังออกไปเลยค่ะ เอาเบาเลย แม่อย่าสนใจค่ะ พูดเบาๆโอ้ได้ได้พูดเบา
คำว่า พูดเบาๆก็เจ็บ
ๆ <laughs> อะไรนะเขาเรียกนะพูดเบาๆก็เจ็บ
คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ
จบพูดเบาๆก็เจ็บ
สระคะแนนตามอย่างเงี้ย
เออ
ใช่พูดก็ต้องมีบรรยาย เดี๋ยวก็หาว่าแม่แดงไม่ตอบคอมเมนต์อีก ใช่ไหมทุกคน
อ้าวพร้อมเนาะพร้อมแล้วนะ
เราก็ต้องพูด เราก็ต้องอันนั้นคอมเมนต์มั่ง
พร้อม
ไม่ได้จะมาดู
ไม่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ
เกิด
ไปวันนี้กลับแล้วค่ะแม่ต้องบรรยายถูกแล้วใช่ไหมทุกคน ใครไม่ถูกใจเลื่อนผ่านไปค่ะใช่อันนี้พิธีอะไรคะ อันนี้สู่ขวัญค่ะ เนี่ยแม่แดงอุตส่าห์ไม่มีแบตจะหมดไปไปยืมอันนี้เขามานะเนี่ยทุกคน
พร้อมนะตั้งจิตตั้งใจด้วยอาการสงบเนอะ
สวัสดีค่ะพระจัมโบ้ สวัสดีค่ะพระจัมโบ้
สาธุสาธุสาธุ ภาริตวานะเมตังสะเมตาปะทัน ตา หาวิคิตจิตตาปริตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่น้องเนี่ยให้ดูนะคะ
ภานัน ตุ สาเคกาเมจรุเป คิริสิขาราตาเต จันทลิคิ เอ วิมา เน ทิเประเทจกาเมตรุวนะขหะเนขิหวัตุมิเค ติ ทิเประเทจคาเมตรุวนะกหะเนขิหวัตุมิเค ติ โภมาจยันตุเทวาจลาตลาเวสเมยักขคันทัพนาคา
เนี่ยมันจะบินแล้วเนี่ย มันสิบิน
ติทัน
เป็นอย่างไร
มันสิบิน
ตา
มันเตือนแล้ว
สันติเกยังมุนิวราวาจนัง สาธุโวเมสุนัน ตุ ปามาสวนกาโล อายัมปทันตาธามันสวนกาโล อายัมปทันตาธามัน สวนกาโล อายัมปะทันตา สาธุกาสรัตนังกโร มิ
ทุกคนอัดไว้หน่อยนะไม่ได้อัดอัดเผื่อหน่อยนะ ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรไม่บินไม่บิน
สาธุสาธุสาธุนะโมนะมัสกา
พอค่ะพอค่ะ
รยังเอ สิบนิ้วข้า จะยกก้อนประนมก้มกราบไหว้นึกถึงคุณแก้วสามประการอันเป็นที่ประเสริฐเลิศหลอกข้าจะขอนอบนบ
เมื่อยแขนไหมเมื่อยแขน
นึกถึงคุณพระรัตนตรัยคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าจะขอลำลึก นึกถึงคุณ พระบิดาและพระมารดา เง ย
แล้วเขาเขา
นึกถึงคุณครูอุปัชฌา
เขาแต่งชุดนาคตอนไหน เขาแต่งชุดนาคตอนไหน
ย์ ครูกรรมวาจา
โอ้เหรอ
ครูอนุสวรรค์ตลอดทั้งคุณคร
เอาไม่เหมือนบ้านนะบ้านเขาแต่งเลย ถ้าที่บ้านหนูเขาแต่งเลย
ู เอ่ย
แต่งวันนี้
ที่ประเสริฐประสาท
แห่ไง
ให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขอลำลึก เอ่ยนึกถึงคุณครูขอบุญญา บารมีคุณครูจงมา ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพ่อนาคในวันนี้ ที่จะทำการได้ บรรพชาอุปสมบทเช้าพรุ่งนี้กุศลผลประโยชน์ได้เข้าบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ใน พระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าจะขอลำลึกเยือง เอ่ย นึกถึงเทพเจ้า เหล่าเทวดาอินพรหมยมกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เจ้ากรุงพาลี นางพระธรณีพระเพลินพระพายพระแม่พระโพธิ์ศพพระแม่คงคา ตลอดถึง ยัง เอ่ยเทพยาทั้งหลายที่สิ่งสถิตอยู่ ในเมืองแม่นแดนสวรรค์ตั้งแต่ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินยัง เอ่ย ขอจงมา อาขอจงมา รวมพลังเป็นหนึ่งอวยใจให้พร แก่พ่อนาคแม่นาคในวันนี้และคนพ่อนาคที่ท่านได้ อาบรรพชาอุปสมบทชาวเขาโบสถ์ เป็นพระภิกษุสงฆ์ใน พระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เทพเทวดาที่สิงสถิตนะ อยู่ในแหวนแควนย้อยแหวนย้ายไตรโลกวิธานขอเธอจงมาสมัครสมานสโมส
เมื่อยแขนเลยไหม <coughs> เมื่อยแขนเลย
รอวยพ ร หายใจแก่พ่อนางในวันนี้ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในขอบเขตแห่งหมู่บ้านเสม็ดเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อ
เขาว่าน้องฟอร์ดนิ่งมาก เขาว่าน้องฟอร์ดนิ่งมาก
น้องเสม็ดบ้านบุญช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน ขอบเขตอำเภอพระพลาชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากอยู่ในขอบเขตแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายอยู่บนเขากระโดงบนเขาพนมรุ้งตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีแรงฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีบุญวาสนาสูงส่งขอให้ท่านมาช่วยดำรง อาอุปถากอุปถัมภ์พ่อนางในวันนี้ ข้าพเจ้าจะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่พ่อนางในวันนี้ เออ ขอ ให้ท่านทั้งหลายที่ข้าที่ราท่านได้ที่เราได้กล่าวนามมาจงมารวมพลังเป็นหนึ่งขับทุกข์ขับโศกขับโรคขับภัยขับเสนียดขับยันร้ายอย่าได้มี ให้พ้นนั้นได้ทำพิธีบรรพชา อุปสมบทเป็นกุศลผลประโยชน์โปรดพุทธมารดาและบิดา สืบ
คนดูเยอะ
ต่อไปนะกาล
เอฟ ซีเอฟ ซี เยอะมาก
บัดนี
คนดูเยอะเขาบอกนาคออร่ามากเขาบอก
้ สีสี เอ้ย
บ่ไรก็บ่ได้เขาอยากเบิ่ง
สี สีสี พยาวันเอ้ยข้าพเจ้าจะขออัญเชิญยังเงย พระควันพระนางเจ้าเอ๋ยจงมา ช่วยกันเองนะ วันพระนางเจ้าเอ๋ ยวันเอ๋ยจงมาหา มาเถิดนะแม่มาพ่อมา อย่าไปอยู่อื่นเหมือนปีอย่าไปหลับอยู่กับนายของท่านก็จงมา อยู่รวมพี่รวมน้องรวมญาติโกติกาพี่พานาอาทั้งหลายหญิงชายซ้ายขวาหน้าหลังได้มาพร้อมเพรียงกันในลานสถานที่นี้
เอ้ยคนทำขวัญอยู่ใส คนทำขวัญอยู่ใส คนลองขวัญ คนคนทำขวัญอยู่ใส
มาชื่นชมบารมีของเจ้า
ก็ให้พาไปเบิ่งอีกแล้ว อ่ะ
ขอควันคุณพ่อนาคเอ๋ยวันเอ๋ยจงมา
จองที่นั่ง
หา มาเถิดนะ
เอฟ ซี ขอดูอาจารย์สมปองหน่อย
แม่มา พ่อมา มาเถิดอย่าตกมาบาใจ อยู่อื่นเหมือนปีอย่า
อาจารย์หล่อจังเลย
ไปหลับอยู่กับนายของท่านขอมารู้รวมพี่รวมน้องรวมบิดาและมารดาปู่ย่าตายายพี่ปานา
อาจารย์สมปองค่ะทุกคน ใช่พี่ปองมาด้วย
หญิงชายซ้ายขวาหน้าหลังได้มาพร้อมเพรียงกันมาชื่นชมบุญญาบารมีของท่านออกวันคุณพ่อนาคเจ้าเอ๋ยจงมา เอ๋ย มาเถิดนะแม่มาพ่อมา มาสู่สถานลานที่นี้ ให้โหร้องสามที ตีของโอ้ยใจ ย
อ่ะเคาะเคาะเคาะ เจ้าคณะอำเภอเสียงเคาะเอาก็บอกเจ้าคณะอำเภอ ใช่ไหม
สิบนิ้วข้าจะขอนมัสการ เนยกราบไหว้คุณแก้วสามประการอันประการ
แบตใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน
สิบนิ้วข้า
เอาหนูนุกว่าอาจารย์ไลฟ์
ข้าพเจ้าจะนมัสการกราบคุณแก้วสามประการ เป็นอาประกอบประการเป็นยอดหญิงเป็นมินมหามงคลทั่วพิภพสิ้นทางพระมหานกอุขอบเขตแห่อำนาจ เอกทางท่านครูรู้ไสยศาสตร์โหราจารย์อเนงข้าพเจ้าจะขอนมัสกา
คุณส้มมาด้วยปะคะ อ้าวคุณส้มมาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งเห็นตัวจริงสวยคุณส้มแฟนพี่สมปอง
ร เอ
สวยไหมคะทุกคน
ยท่านผู้ผ่านธรณี หากแพ้ท่านผู้ผ่านธรณีอันแต่งเป็น
พี่ปองไลฟ์ไหมพี่ปองไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมคะอาจารย์
อาพระมหาจักรพรรดิราธิโลก
ก็บอกทำไมพี่ปองไม่ไลฟ์
ไว้ทำไมฮะ
จงมาชูชม
<laughs> เอฟ ซี อยากเห็นพี่ปอง
อุปถัมภ์โภค หาแก่ข้าพเจ้าอีกทั้งปินเลกเกิด
แพรรี่ยังไม่ไลฟ์เลย แพรรี่ไปไหนเนี่ย
บิน
กล่าวจนนี
แพรรี่ไปเที่ยวอ่ะ
้
ถ้านี่มาแล้วไปพักที่
เอกทั้ง ทางพระ
อะไรบุรีรัมย์
เย็นมาใหม่เหรอ
เอกทางเทพยดา
เขาบอกเขาไม่มา อันนี้รู้ยังเนี่ยว่ามา
ทุกราศีพร้อมสะพรังจงมา
เนี่ยเขาบอกมา มาพรุ่งนี้เออเขาบอกมาพรุ่งนี้อ่ะ
เอาใครไม่มาเต้นอ่ะ
จงมา
นั่นน่ะดิ
เขาไม่ใช่สายเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนผมชวน
สถิตยับยั้งคอยรักษา
เอาเอา อาจารย์อาจารย์ชวนเลย
ถ้าช่วยสาธุ
<laughs> หนูบอกว่ามาเต้นหน่อย
อุปถากพอนา ซึ่งพอนา จะเปลี่ยนแปลงเพศ เพื่อ พระบรรพชาเป็นเหตุในคราวนี้พอนาคเอ๋
อาจารย์จำหนูได้ไหมที่หนูไปวัดสาเกตอ่ะ
ย พอนาคเอ๋ยบุญบารมีของเจ้าได้สั่งสม
แบตจะหมดแล้วนะทุกคน
อบรมมา ตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันในคราวนี
แบตจะหมดแล้ว ต้องใช้ power bank นี่แบตเนี่ย
้ ขอ อัญเชิญอา